อ่าตอนนี้อากาศเริ่มเย็นมาแล้วสวยค่อยสดชื่นมาหน่อยพี่น้อง อาจารย์เต่าทองก็ยังตัดข้าวอยู่ ยังไม่ได้ไปไหน ยังไม่ได้กลับบ้านเลยตอนนี้ ต้องรอประมาณสักสี่ห้าโมงก็จะพากันกลับบ้านแล้ว เป็นยังไงพี่น้องเห็นอาจารย์เต่าทองไหม เหนื่อย หายใจทางจมูกเลย เพราะอะไรเหนื่อยอันไหนจะดันข้าว หนาแล้วก็น้ำลึกด้วย เหนื่อยเวลากลับไปถึงบ้านก็ระบมไปหมดอะ มาดูนาของอาจารย์เต่าทองพรุ่งนี้จะเสร็จหรือเปล่า ก็คงไม่เสร็จแล้วไปถึงโน่นไปถึงห้วยเลย ก็ประมาณแปดไร่เพิ่งมาตัดวันนี้ ได้ประมาณประมาณสามไร่จะเอาประมาณสามไร่ก็เหลืออีกประมาณห้าไร่ ก็คงจะสองประมาณสองวันเสร็จถ้าไม่มี ธุระอะไรไปไหน คิดว่าประมาณสองวันเสร็จ ถ้ามีธุระก็ไม่เสร็จ ดู ของชาวบ้านที่ มันใกล้เรือนเคียงเขา นาเขาสวยแต่ว่าเขาไม่ ใส่ปุ๋ยกระตุ้นตอนที่เข้าประมาณ คืบหนึ่งน่ะ เขามาใส่ช่วงท้ายๆแล้วข้าวก็ไม่ค่อยจะงามเท่าไหร่อ่ะ ข้าวน่ะถ้าเราปลูกนะเราหว่านได้ประมาณ สิบห้าวันน่ะถ้ามีน้ำเราเอาปุ๋ยมาใส่เลยข้าวจะ แตกกอดี แตกกอดีแล้วก็ หญ้าหญ้าขึ้นไม่ทันด้วยข้าวจะทันถ้าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยถ้าไม่มีน้ำใส่คือหญ้าเต็มไปหมดเลย เพราะว่าข้าว โตไม่ทันหญ้า ฉะนั้นเราจึงต้อง ถ้ามีน้ำพอเราหว่านได้ประมาณสิบห้าวันก็เราก็ประมาณประมาณเดือนหนึ่งเลยค่ะพอข้าวงอกได้ประมาณ ประมาณคืบหนึ่ง พอข้าวถ้างอกแล้วก็จะโตเร็วประมาณคืบหนึ่งเราก็เอาปุ๋ยมาหว่านเพื่ออะไร เพื่อให้หญ้าไม่ ไม่ก่อตัว ไม่ก่อตัวทันข้าวถ้าเราข้าวก็จะสูงกว่าหญ้า ถ้าเราทำปุ๋ยใส่ปุ๋ยถูกจังหวะ ข้าวก็จะสูงและก็งามหญ้าไม่ค่อยมีด้วย ถ้าเราใส่ปุ๋ยไม่มีจังหวะก็ขึ้นอยู่กับน้ำแหละถ้าเรามีน้ำ เราก็ใส่ปุ๋ยได้ ถ้าไม่มีน้ำก็คือหญ้าขึ้นเต็มเลยข้าวก็จะ แพ้หญ้า ทีนี้พี่น้องทำอะไรก็ต้องไปซื้อ ยาฆ่าหญ้ามาฉีดฉีดพ่นเพื่อให้ เพื่อที่จะให้หญ้าตายแล้วก็ ใส่เอาเอาปุ๋ยมาใส่แล้วก็ให้ข้าวมันขึ้น สูงกว่าหญ้า ค่ะพี่น้องลำบากกับชาวนาน่ะ ลงทุนเยอะ ปุ๋ยก็แพง แพงมากปุ๋ยเดี๋ยวนี้กระสอบละพันกว่าบาท ปุ๋ยสูตรที่ไม่ค่อยดีก็พันกว่าไอ้สูตรช่วงนี้สูตรบำรุงต้นต้นข้าวบำรุงรวงอ่ะ ประมาณพันห้าค่ะ อยู่ที่ประมาณพันห้า พันหก ถ้าสูตรบำรุงต้นข้าวแรกๆก็คือประมาณ ประมาณพันกว่าๆพอชาวนาซื้อเยอะๆพ่อค้าก็จะขึ้นทันทีขึ้นวันต่อวันเลยพี่น้อง ไม่ใช่ขึ้นวันต่อวันคือขึ้นนาทีต่อนาทีเลย พ่อค้าน่ะ เห็นคนซื้อเยอะๆก็ปุ๋ยก็ขึ้นเอาขึ้นเอา ชาวนาจำเป็นต้องซื้อ เพราะอะไร เพราะไม่มีข้าวถ้าเราไม่กระตุ้นปุ๋ย เราก็ไม่ได้ผลผลิตเยอะ แล้วหญ้าก็ขึ้นเต็ม ตอนที่เราเกี่ยว มันไม่ได้ผลผลิตแล้วเอา เอาเงินมันไม่คุ้มค่าเกี่ยวรถเกี่ยว ฉะนั้นเราก็ต้องใส่ปุ๋ยถึงจะแพงขนาดไรก็เราก็ต้องเอาปุ๋ยมาใส่เพื่อที่จะได้ผลผลิต มากกว่าที่เราไม่ได้ใส่ปุ๋ย พอเราเอาไปขายแล้วช่วงที่ได้ผลผลิตเยอะ พ่อค้าทางโรงสีเขาก็กดราคาชาวนาอีกโลละแปดบาทเก้าบาท ถ้าใครเกี่ยวได้ก่อนก็คือโลละได้โลละเก้าบาทสิบบาท ถ้ามารอบหลังๆนี่ก็คือลดมาประมาณแปดบาทเจ็ดบาทค่ะพี่น้องโลหนึ่ง ถามว่าคุ้มไหมไม่คุ้มกับค่ารถ อันไหนจะค่ารถเกี่ยว อันไหนจะค่าปุ๋ย อันไหนจะค่ารถขนเพราะตอนนี้รถขนข้าวนะเขาเอาตันละประมาณสี่ร้อยสามร้อยค่ะ ออกจากนา ไม่รวมกับค่ารถเกี่ยวนะเฉพาะค่าขนข้าว ก็คือพูดไปแล้วก็ลำบากแต่ทำยังไงได้เราไม่มีอาชีพ เรามีอาชีพทำนาก็ต้องทำนาเนี่ยเราเกิดมาเป็นชาวนาก็ต้องทำนาไปไปกรุงเทพก็ไม่ไหวเดี๋ยวนี้เนี่ยขอโทษนะพี่พูดไปแล้วก็คือ ลูกหลานที่ไปกรุงเทพก็กลับมาก็พ่อแม่เลี้ยงแหละ ไม่มีตังค์จะเลี้ยงตัวเองก็โทรมาหาพ่อแม่เพื่อขอยืมตังค์ไปใช้ไม่รู้เขาไปทำอะไรหมดนะชาวนาลำบากลำบากทุกเรื่องไหนจะติดหนี้ต้องไปกู้หนี้ยืมสินเพื่อมาลงทุนทำนาอีก พอข้าวได้มาก็ไม่คุ้มกับการที่จะลงทุน แต่ก็ยังดีอ่ะพี่น้องที่ได้ข้าวไว้กิน เหมือนกับว่าเรามีสิบบาท เราเราก็ไม่ต้องไปซื้อข้าว เราเก็บไว้แค่ซื้อกับข้าวแล้วก็ให้ลูกหลานไปโรงเรียน ก็ประหยัดไปอีกส่วนหนึ่ง ถ้าเราซื้อทั้งข้าวซื้อทั้ง ให้ลูกไปโรงเรียนแล้วก็ซื้อกับข้าวนี่ ก็คงไม่ไหวเงินสิบบาทก็ไม่เหลือใช้ อย่างน้อยเงินสิบบาทแล้วก็เหลือบาทหนึ่งไว้ใช้ไว้เก็บออมว่า สมมุติว่าเราไปโรงพยาบาลเราก็จะมีบาทหนึ่งนี่แหละจะไปได้ ค่ารถไปโรงพยาบาลหรือเป็นไข้ได้ป่วยอะไรเนี่ย มันก็ประหยัดอีกแบบหนึ่งเพราะว่าเรามีข้าวไว้กินแล้ว ถ้าเราอยู่กรุงเทพไม่ได้ ทำนาก็จะซื้อทุกสิ่งทุกอย่างเลยถามว่า ลูกหลานที่อยู่กรุงเทพซื้อทุกสิ่งทุกอย่างไม่ตก ก็ไม่ค่าใช้จ่ายก็ไม่พอต้องมาขอพ่อแม่ที่ทำนา พ่อแม่ได้อะไรก็ข้าวที่ ที่เก็บไว้ ไปกินนั่นก็คือเอาไปช่วยลูกหลาน เอาไปขายแล้วก็ส่งตังไปให้พ่อให้ลูกให้หลานที่กรุงเทพใช้เพราะว่า ถ้าไม่ช่วยก็ไปไม่ไหว ลูกหลานก็ภาระทุกวันนี้เนี่ย ลูกหลานก็มีหนี้สินเมื่อก่อนลูกหลานไม่ค่อยมีหนี้สินเพราะกลัวกลัวอะไรกลัวติดหนี้พ่อแม่ สมัยก่อนไม่ค่อยจะติดหนี้ติดสินว่ากลัวแต่ทุกวันนี้เขาไม่กลัวเรื่องหนี้สินก็ ก็คือออกรถออกราแล้วก็ มีหนี้เยอะแล้วไม่ไหวก็ต้องมาพึ่งพ่อแม่พ่อแม่จะเอาอะไรได้ก็ก็ก็ต้องไปกู้ธนาคาร เพื่อที่จะช่วยลูกหลาน ออกรถถ้าเราไม่มีรถก็พี่น้องก็ จะทำมาหากิน ลำบากคือว่าไม่ทันเขาอะ อย่างน้อยก็มีแค่มอเตอร์ไซค์ไปตลาดเพื่อจะได้ทันคนอื่นอะ ถึงเลยแม้ว่าเราไม่มีรถยนต์แต่เราก็ยังมีมอเตอร์ไซค์ไว้ใช้เมื่อเมื่อเวลาที่ ยามที่เหมือนกับว่าอาจารย์เต่าทอง มีนาใกล้ประมาณสิบห้าโลอย่างนี้ถ้าไม่มีมอเตอร์ไซค์หรือไม่มีอะไรก็ ไปนามาลำบากค่ะ ก็ต้องใช้รถถ้าเราไม่มีรถก็หากินไม่ทัน เพื่อนเขาอะค่ะ ก็ทำยังไงก็ต้องติดหนี้ติดสินเขา ก็ค่อยๆผ่อนชำระใช้ไปอะพี่ นี่แหละชาวนาลำบาก เหมือนกำลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินเลย ได้ผลผลิตมาก็ยังดี คือความภูมิใจตอนที่ เราได้ข้าวตอนที่เรา เกี่ยวข้าวแล้วก็เห็นเม็ดข้าวงามๆนั่นนะคือความภูมิใจ ภูมิใจของชาวนา ภูมิใจตรงนั้นแหละตอนที่เราเอาข้าวไปตากแล้วข้าวมี เม็ดงามสวยงามเรื่องอร่ามนั่นแหละคือความภูมิใจของชาวนา แต่ว่าเรื่องพอกินพอใช้ไหม ถ้าเราไม่มีหนี้สินก็คือข้าวเรากินไม่หมด กินไม่หมด ถ้าเราไม่มีหนี้สินนะ สมมติว่าเราไม่มีหนี้สินนะปีปีหนึ่งเรา เราทำนาได้เยอะจริงแต่ว่าเรามีหนี้สินก็ต้องเอาไปขาย ถ้าไม่มีหนี้สินจะติดขัดอะไร จ้างก็ชาวนาไม่มีวันจนนะ เพราะอะไรข้าวข้าวได้เยอะ กินไม่หมด ปีต่อปีก็คือกินไม่หมดค่ะ แต่เผอิญชาวนาต้องทำ ทำนาต้องลงทุนแล้วไม่มีอะไรซื้อปุ๋ยซื้ออะไรก็ต้องไปกู้ธนาคาร เพื่อมาลงทุนทำนา ทำนาทำไร่ละค่ะ ก็เลยติดอันนี้แหละพอทำไปผลผลิตมันได้น้อย ก็เลยติดหนี้ติดสินนะ ถ้าเฉพาะเลี้ยงปากเลี้ยงท้องนะคือ ไม่จนค่ะ เพราะถ้าคนคนที่เขามีที่นาเยอะๆเขาก็ได้ข้าวเยอะ ประมาณ เยอะแหละเยอะพอสมควรนะพี่ คนที่มีที่นาเยอะๆบางทีเขาก็ขาย ขายได้ปีละสองแสนสามแสนอย่างนี้นะ ถ้าได้เยอะ แต่เฉพาะคนที่ไม่มีก็แย่แล้วพี่ ก็ต้องอาศัยเขา เวลาช่วงที่เขาเกี่ยวข้าวแล้วก็ ไปรับใช้ช่วยเขาตากข้าวให้เขาก็ให้มากระสอบสองกระสอบก็ไปกิน เฉพาะคนที่ไม่มีนาข้าวนะ ชาวบ้านก็จะจ้างไปช่วยตากข้าวแล้วก็ ค่าแรงก็คือตอบแทนด้วยการให้ข้าวไปกิน คือไม่ให้ตังค์บางคนก็เขาคิดได้ก็เออ ให้ตังค์ด้วยให้ข้าวไปด้วย คือตังค์ก็คือซื้อกับข้าวข้าวก็เอาไว้ซีกินอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละชาวนา พี่ๆเห็นหรือยังคะเนี่ย ที่นาของอาจารย์เต่าทองก็วันนี้ก็คงไม่เสร็จก็ค่ะพี่ ก็ประมาณอีกสักชั่วโมงหนึ่งก็จะพากันกลับบ้านแล้ว ถ้ายังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับอาจารย์เต่าทองด้วยนะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ